คุณตาได้
มาแล้วครับโล YouTube นะครับแสนล้านซับวันนี้ผมจะมาเซอร์ไพรส์แม่ผมนะครับ เซอร์ไพรส์
มันคืออะไร
อ่านโล YouTube
ไหน
หนึ่งแสน sub ของหมอม้า
โอ้ โลมาแล้ว เดี๋ยวเปิดดูก่อน เดี๋ยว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 
รีบรีบรีบ
เรากันไกลมาก่อน
มาวันนี้เราจะมาแกะเราแกะ
เราจะมา
แกะ
แกะดูนะคะ
unbox unboxing
ว่าในนี้มันคืออะไร
ขอเปิด
อยากไปเปิดเดี๋ยวจะเปิดนะทำยังกับของตัวเองอ๋อแต่ก็ได้ทำอยู่เนาะ
อืม
เออทำร่วมกัน
นี่
ดีๆนะ
ขอเปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วคุณตาอยู่ไหนอะ
มันกลับไปอุ้ย
เดี๋ยว ว้า
ว้าว
ว
ว้าว สวยมากๆเลย
พี่จีซูมนี่
แม่แก้วบ่ลูก
นี่
ขอจับหน่อย
ว้าวขอจับหน่อย
Oh my god
Oh my god.
เคยเห็นแต่คนดังเก่า นี่คือ
คืออะไรคะอ่านดังๆ
แม่นุ้ยสายฮาบนนั้นนะครับ
Wow.
ไหนคะอ่ะพี่คันไปโชว์ตรงนู้นสิครับโชว์ตรงหน้าตรงนู้น กี่ซับแล้ว
ก็ นี่
เดี๋ยว ต่อไปเรามารอเท่าไหร่พี่คอน
หนึ่งล้าน
ล้านหนึ่งล้านซับ
นี่เป็นโล่ทองอย่างนี้เนาะ
เออไหน
ถ้ามีสิบล้านสิบล้านจะเป็นโล่เพชร
นี่ถ้าถ้าเป็นล้านนะคะจะได้เป็นโล่ทองแบบนี้
โล่ทอง อันนี้โล่เงิน
ล้านซับเป็นโล่ทองถ้าเป็นแสนซับเป็นโล่เงินแม่นุ้ยได้แสนซับค่ะตอนนี้แสนแปดซับแล้วได้โล่เงินนะคะดีใจกับแม่นุ้ยนะคะเย้
เอ๊ะ คืออะไร
คุณตาไม่รู้ คุณตาไม่รู้เรื่อง มันคืออะไรบอกคุณตามันคืออะไร
คืออะไร โล่ YouTube หนึ่งแสนซับ
ฮะ
โล่ YouTube
ปลา
โลยูทูบเขาส่งมาให้ไงนี่โลยูทูบเขาส่งมาให้จาก
ส่งให้
YouTube จาก สำนักงาน YouTube Thailand ออกโล่ให้
เอาไหม
เอาไหมมอบให้ตาหน่อยเร็วเออ คุณตาได้แสนซับต่อไปรอล้านซับสีทองนี่คุณตา มันจะมีสีเงินกับสีทอง ถ้าล้านซับจะได้สีทอง ไปแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวเราเอาเอาล้านซับมาฝากนะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย